เออได้ข่าวว่าผ่าฟันคุดมาเหรอครับ อยากเห็นนั่งเลยว่าตอนนี้พูดชัดหรือเปล่า ไว้เดี๋ยวเราคงได้ เจอกัน เร็วๆนี้แหละมั้งถ้าสถานการณ์ดีขึ้นใช่ไหมภูวิน ใช่ไหมจ๊ะ ยังไงเนี่ยก็นึง พูดไม่ได้เลยชาเจ็บแม่ภูวินนะ สิ่งที่ผมกลัวที่สุดก็คือการผ่าฟันคุดนะครับคือ ในชีวิตนี้คือกลัวการผ่าฟันคุดที่สุดแล้ว เจ็บไหมภูวินเจ็บปะ ผมอยากเห็นคุณเห็นหน้าคุณนะผมขออนุญาตชวนคุณเข้ามาไลฟ์ด้วยนะครับ โอ้โห ภูวินแทง decline นะครับผมคนจำไว้นะครับ อยากจะเห็นหน้าน้องตอนแบบ ผ่าฟันคุดเสร็จหน่อยแบบ ถึงขั้นแบบ decline กันเลยนะครับผมกดอีกรอบครับผม
ลากเข้ามาทำไมพูดไม่ได้
สวัสดีครับ แนนครับขอรู้จังเลยว่าอาการมันเป็นยังไงครับ
อืม ลากเข้ามาทำไมพูดไม่ได้อะ หน้ามันชา
ก็คือไปผ่าด้านนี้มา
อาทิตย์ที่แล้วขอด้านนี้ อาทิตย์นี้ค่ะ
คือผ่าบนล่างบนและล่างใช่ป่ะ
ใช่ทั้งคู่เลย
แล้วแบบเจ็บมากป่ะเจ็บมากป่ะ
ไม่เจ็บนะแต่ว่ามัน เสียว เพราะว่าหมอก็ฉีดยาชาไม่เจ็บไม่เจ็บ มาเดี๋ยวหมอฟรีทำให้เอาเปล่า
หมอทำให้เขา กลัวครับผมก็สิ่งที่กลัวที่สุดก็คือผ่าฟันคุดเนี่ยแหละครับ แต่ว่า ก็คือไงเพิ่งไปผ่ามาแบบสดๆร้อนๆเลยใช่ไหม
อืม
คือพูดไม่ได้คือผ่าบนและล่างเลยเหรอ
ใช่ใช่
บนและล่างใช่ไหม
ตอนนี้ไม่มีฟันคุดเหลือ
โอ้ย มันกี่วันวันกี่วันถึงดีขึ้นอยากรู้อะ
2 วัน 3 วันก็โอเคแล้วพี่ มันก็เริ่มแบบ เริ่มโอเคแล้ว
ก็คือเมื่อเช้านี้เล่นเปียโนเสร็จก็เลย
ใช่
ไปผ่าฟันคุดต่ออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เนี่ยยาชายังไม่หายเลยเนี่ย
โอ้ my god
กูพูดไม่รู้เรื่องเนี่ย
คือเจ็บยาชาแต่ว่าไม่เจ็บแผล
ไม่เจ็บไม่เจ็บคือมันเจ็บตอนฉีดยาชา ไม่เจ็บ
แล้วตอนนี้เจ็บปะ
ชา
ตอนนี้ชา
<laughs>
โอ้โห สุดยอดครับก็คือว่าตอนแรกเป็นแผนว่า จะไปผ่าฟันคุดมาประมาณ ปีที่แล้วจนนี้ยังไม่ได้ผ่าเลยกลัวฮะ
เนี่ยรีบรีบไปทำก่อนรีบไปทำก่อนเรามีงาน
มาก
เออเออทำให้
อ๋อมีงานนะเราทำก่อน
รีบทำให้มันเสร็จก่อนเออไปเออแล้วได้เจอกัน
ครับผมคิดถึงครับผมเจอกันเลย see you soon
คิดถึงครับ เดี๋ยวไว้เจอ กันนะเดี๋ยวไปแล้ว
ให้น้อง
เดี๋ยวไปพักแล้วบ๊ายบาย
ไปพักผ่อนนะครับเจอกันครับ
ไลฟ์สนุกบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย